ท่านผู้ชม นี่ กลุ่มเศรษฐศาสตร์ จดหมายเปิดผนึกฉบับล่าสุดเห็นไหม
กลุ่มเศรษฐศาสตร์สังคมซึ่งก็จะประกอบไปด้วยอดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติ4ท่านนะคะ หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวุลคุณประสานไตรรัตน์วรกุลคุณวิรไทยสันติประภพคุณธาริสาวัฒนเกตรวมถึงก็จะมีนักวิชาการมีคณาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์และสาขาอื่นๆหลายสถาบันทั้งในอดีตและปัจจุบัน
นี่เนี่ย3ฉบับ
ใช่หนังสือแถลงการ
ฉบับหลังสุดเมื่อผ่านบอร์ดแล้วไม่ใช่เมื่อผ่านกรรมการคัดเลือกแล้ว
ว่าเป็นคุณกิติรัตน์
3ฉบับก่อนหน้านี้หยุดกรรมการคัดเลือกไม่สำเร็จ
ค่ะ
ตอนนี้ผ่านมาจะเข้าครม.
ก็เป็นฉบับ
เลยเป็นฉบับนี้ถึงหัวหน้าพรรคการเมืองที่เป็นรัฐมนตรีในนามพรรคการเมืองร่วมรัฐบาล
ซึ่งถือเป็นตัวแทนของประชาชนที่ไปเข้าไปบริหารราชการแผ่นดินต้องร่วมรับผิดชอบในมติของคณะรัฐมนตรีนี้
และ กลุ่มเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคมและภาคส่วนต่างๆขอเรียกร้องให้ท่าน
พิจารณาด้วยความรอบคอบ
เพื่อ
ดำรงไว้ซึ่งสถาบันที่สำคัญของประเทศคือธนาคารแห่งประเทศไทย ให้สามารถดำเนินงานได้อย่างเป็นอิสระไม่ถูกแทรกแซงครอบงำจากกลุ่มการเมือง
ทั้งนี้
เพื่อรักษาให้ประเทศไทยมีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจตลอดไป
แล้วที่จี๊ดน้องไบร์ทอ่านเลยค่อยๆอ่าน
การตัดสินใจของท่านในครั้งนี้ที่จะไม่เห็นชอบตามข้อเสนอของคณะกรรมการคัดเลือกก็คือคณะกรรมการคัดเลือกเห็นชอบให้คุณกิติรัตน์ใช่ไหมคะการตัดสินใจของท่านที่จะไม่เห็นชอบตามนั้นน่ะจะมีความสำคัญต่อการรักษาสถาบันที่สำคัญของประเทศและรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวจึงเป็นการตัดสินใจที่สำคัญ ที่จะสามารถช่วยไถ่ความผิดพลาดในการตัดสินใจของพรรคการเมืองที่ร่วมสนับสนุนให้ประเทศของเรามีผู้นำสูงสุดในฝ่ายบริหาร
ซึ่งแปลว่านายก
ที่อ่อนด้อยความรู้ความสามารถในเกือบทุกด้าน
แรงไหม โอ้โหท่านผู้ชม อย่างที่บอก